ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเรามาอัปเดตซีรีส์ Secret Invasion กันบ้างครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นการเล่าถึงการแทรกแซงของมนุษย์ต่างดาวอย่างเผ่าพันธุ์ Skrull ครับที่ปลอมตัวและอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์บนโลก และคาดว่าบางฮีโร่ที่เรารู้จักกันใน MCU นี้ อาจจะไม่ใช่ตัวจริงที่เราเห็นของเขาครับ อย่างเช่น Nick Fury และก็ Maria Hill ใน Spider-Man Far From Home นั่นเองครับ คาดว่าตามกำหนดเวลาแล้วเนี่ยเราจะได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้ในช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีเบาะแสและก็ภาพจากกองถ่าย ก็พอที่จะเผยรายละเอียดบางส่วนของเรื่องราวที่ทางตัวซีรีส์สามารถโปรโมทได้นั่นเองนะครับ มีข่าวว่าเราจะได้เห็นการปรากฏตัวของ War Machine ในซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงเรื่องราวสืบเนื่องจากซีรีส์ Hawkeye รวมถึงนักแสดงเก่าใน MCU ที่ขนทัพมาสร้างสีสันให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ซึ่งจะมีประเด็นอะไรบ้างนั้นติดตามคลิปนี้ครับ มาที่เรื่องราวความเชื่อมโยงกับซีรีส์ Hawkeye กันก่อนครับ โดยภาพจากในกองถ่ายเนี่ยก็มีการปรากฏของโปสเตอร์ Rogers The Musical นะครับ ละครบรอดเวย์ที่เล่าเรื่องราวของเหล่า The Avenger รุ่นบุกเบิก เพื่อเป็นการยกย่องและก็ระลึกถึงความดีงามของพวกเขา โดยละครบรอดเวย์นี้จะเล่าเหตุการณ์ในยุคช่วงปี สองพันสิบสอง ที่เป็นสงครามนิวยอร์กนั่นเองครับ ซึ่งโปสเตอร์ของ Rogers The Musical ก็เคยปรากฏมาแล้วในฉากช่วงแรกของ Spider-Man No Way Home นะครับ นั่นก็หมายความว่าไทม์ไลน์ของเรื่องราวใน Secret Invasion เนี่ยอาจจะเป็นเส้นเรื่องช่วงก่อนหรือหลังซีรีส์ Hawkeye ครับ หรือราวประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หรือยาวไปยังต้นปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ โดยเรื่องราวของ Secret Invasion ส่วนใหญ่เนี่ยจะดำเนินเรื่องราวในลอนดอนนะครับ นั่นก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าการเดินทางของละครบรอดเวย์ Rogers The Musical ที่เริ่มต้นเปิดการแสดงในอเมริกา ตอนนี้เนี่ยได้ถึงคิวทำการแสดงที่ทวีปยุโรปแล้วนั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นไทม์ไลน์หลังเหตุการณ์ของซีรีส์ Hawkeye ก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้นะครับนักแสดงอย่าง Samuel L. Jackson เนี่ยที่มารับบทเป็น Nick Fury อีกครั้งหนึ่งให้กับ MCU และเขาก็เป็นตัวละครสำคัญในซีรีส์ Secret Invasion ก็ได้มีการพูดถึงนักแสดงใหม่ของ MCU อย่าง Emilia Clarke ครับ ซึ่งเธอก็เป็นนักแสดงดังจากซีรีส์ Game of Thrones โดยเขาก็ได้กล่าวชื่นชมเธอจากการร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องนี้ครับ ซึ่งแจ็คสันก็ได้บอกว่าเอมิเลียเนี่ยเป็นคนที่น่าทึ่งมาก มันเหมือนกับว่าคุณเดินไปยังกองถ่ายและพูดว่านั่นคือราชินีมังกร เธอตัวเล็กมาก เธอเหมือนนางฟ้า โดยแจ็คสันก็ยังไม่ได้เปิดเผยถึงการรับบทของเธอในซีรีส์เรื่องนี้ว่าเธอจะมารับบทเป็นตัวละครอะไรครับ แต่ Samuel L. Jackson ก็ทึ่งกับการแสดงของเธอเป็นอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าบทบาทของ Emilia Clarke ในซีรีส์ Secret Invasion จะเป็นอย่างไรครับ ต่อมาเป็นเรื่องราวของการปรากฏตัวของตัวละครอีกตัวหนึ่งของ MCU ที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ อย่าง War Machine หรือที่เราเรียกกันว่า James Rhodes นะครับ ที่รับบทโดยนักแสดงมากความสามารถอย่าง Don Cheadle นั่นเองครับ ซึ่งเราเห็นเขาปรากฏตัวล่าสุดในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ โดยจากภาพในกองถ่ายเนี่ยเราจะเห็นหนังสือพิมพ์ประกอบฉากปรากฏข่าวที่มีรูปของ James Rhodes หรือ War Machine อยู่ครับ ซึ่งเรื่องราวของ War Machine นั้นน่าจะส่งผลไปยังซีรีส์ Armor Wars ในอนาคตที่พูดถึงการนำเทคโนโลยีของ Tony Stark ไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ และก็ตกอยู่ในมือของคนชั่วนั่นเองทำให้เกิดหายนะที่สำคัญที่เขาจะต้องกู้สถานการณ์ให้กลับมาเป็นปกติ โดยสาเหตุของการอ้างถึง War Machine ในซีรีส์เรื่องนี้ Skrulls ฝ่ายชั่วร้ายอาจจะครอบครองเทคโนโลยีของ Stark และส่งผลให้เขาเนี่ยต้องมาปกป้องและก็ควบคุมครับ ดังนั้นเราต้องรอติดตามกันในซีรีส์ Armor Wars ครับ ที่คาดว่าจะออกฉายใน Disney Plus ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรือต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ต้องรออีกยาวไปเลยครับ สุดท้ายครับก็เป็นการยืนยันว่า Martin Freeman เนี่ยนักแสดงที่รับบทเป็นสายลับ ซี ไอ เอ ที่ชื่อ Everett Ross เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็ปรากฏครั้งแรกใน Captain America Civil War ในปี สองพันสิบหก ครับ แล้วก็หนังเรื่อง Black Panther ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเราจะเห็นเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์ Secret Invasion นี้ครับ โดย Samuel L. Jackson เนี่ยเป็นผู้ยืนยันกับตัวเองเลยนะครับว่าเขาคือหนึ่งในทีมนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องต่อไปของเขา ที่เขาจะปรากฏตัวในหนังเรื่อง Wakanda Forever นั่นเองครับ เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ เพราะดูแล้วเนี่ยจะเป็นการรวบรวมนักแสดงที่สำคัญของ MCU ไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samuel L. Jackson กับบท Nick Fury Cobie Smulders กับ Maria Hill ครับ รวมถึงนักแสดงใหม่อื่นๆอย่าง Kingsley Ben-Adir Olivia Colman Emilia Clarke Killian Scott ครับ Christopher McDonald และก็ Carmen Ejogo ครับ นอกจากนี้ก็มีนักแสดงอีกมากมายนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อถึงตอนนี้ครับ ผมมองว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อมโยงสำคัญต่อไปในอนาคตของ MCU ซึ่งเราจะต้องรอพิสูจน์กันในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนครับกล่าวเป็นว่าใครที่มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ Secret Invasion นะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าหากเราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ